มาโดดหอรดอครับ
เอาถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายไงเนี่ยมึงเห็นแดงๆไหมเนี่ยเออต้องมองตรงนี้เว้ยมองกล้อง หรือถ้าที่ที่ไม่ถ่ายหันอย่างเงี้ยคือแม่งย้อนแสงเว้ยอันหน้าหน้าหน้าพวกกูดำมืดปิด มันต้องถ่ายอย่างงี้เว้ยเห็นหน้าไอ้ปอ เดี๋ยวให้ดูเสาแม่งโคตรสูง ประมาณสิบห้าเมตรป่ะ
สองคืบสองคืบ
สองคืบโอ้สองคืบกูมันโดดทั้งพี่เลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อ่าเสาเสาประมาณนี้นะความจริงต้นไม้แม่งบังนิดหนึ่งนะ ก็คือแบบเสามันจะประมาณนู้น โอเคประมาณนี้นะฮะ แล้วแม่งโดดเสร็จปุ๊บเอ้าเฮียเขาลุกกันแล้วไอ้สัตว์
ขึ้นบันไดไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นไงมึงรู้สึกไงบ้างครับ
ปวดขาตอนเนี้ย
ปวดขามากไอ้เฮียเมื่อวานกูก็เล่นหลังมาไอ้สัตว์
ตึงที่สุด
ไอ้เฮียแล้วมึงดูเขาวิ่งนะเดี๋ยวกูให้ดูเขาวิ่งเดี๋ยวแม่มึงเห็นทางโน้นไหม คือกล้องแม่งอาจจะกากหน่อยเออคือโดดเสร็จแล้วแม่งจะไปลงทางโน้นเว้ย แล้วแม่งเขาพี่ทหารเขาก็จะอ่าเอาอะไรวะเอาเชือกออกปั๊บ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  แต่ตอนโดดมันก็จะขึ้นตรงโน้นใช่ไหมขึ้นตรงโน้นซูมออกกันนะเออนี่พี่ทหารเขาก็จะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ไปโดดลงตรงนู้น
อยากไปถ่ายคลิปตอนโดดอะแต่
เออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
น่าจะไม่ให้
เออเขาเขาไม่ได้ให้ถ่ายแล้วนะผมก็ได้ถ่ายแต่ตอนนั่งลงนี่แหละ เออโดดเสร็จแม่งก็ไม่ไกลไม่ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีคนโดดลงมาอยู่เดี๋ยวซูมให้ดู ใช่ไหมปอ
ครับ
ครับนั่นแหละเฮียวันนี้พิธีกรดำเนินรายการนะครับยศกรกับพดิษนันนะครับ วิ่งมาแล้วเอ้ยกล้องกากไอ้เหี้ยซูมไปภาพแตกชิบหายเลยเหี้ย
จะโดดแล้ว
จะโดดแล้วจะโดดแล้วจะโดดแล้ว โดดแล้ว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 โดดบื้มเห็นไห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 มพี่เขาก็จะโดดลงมาห้อยต้นไม้แม่งบังหมดเลยเหี้ยบังซีนสัตว์ แต่ว่านั่นห้อยไปแล้วห้อยไปแล้วแง่ แง่ห้อยไปแล้วห้อยไปแล้ว โอ้โดดอีกคนแล้วโดดอีกคนแล้วงืบ
รู้สึกตื่นเต้นไหม
รู้สึกตื่นเต้นไหมเหรอกูรู้สึกว่ากูน่าจะต้องท่องคาถาอะไรก่อนก่อนลง เออประมาณนี้แล้วปอปอรู้สึกตื่นเต้นไหมฮะเฮ้ยใครแตะเหี้ยอะไรวะ
ดูสามสารคามเนี่ย
ไหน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 นะปั่น
แถวหน้าแถวหน้า
แถวหน้าแถวหน้าไหนไหนนะอ๋อทางนู้นเนี่ยมาปั่น อาร์ต เธอเป็นคนงี้วะไอ้เหี้ยปั่นไอ้สัตว์
คนนี้บอก
โอ้โหเหี้ยอ๋อคนนู้นบอกอ๋อคนนู้นบอกไอ้เหี้ยโบยไปทั่วไอ้ธนสารนะเหี้ย
ไอคนนี้บอกครับ
เนี่ย
โน่นนะฮะเวลาขึ้นไปใช่ไหมเขาก็จะให้ขึ้นบันไดอย่างงู้นแล้วก็ก็จะเตรียม
แค่เห็นขึ้นบันไดกูก็ปวดขาแล้ว
เออแค่เห็นขึ้นบันไดก็รู้สึกแบบปวดขาละ
ไอ้เหี้ยกูพูดตรงนะบันไดแม่งน่ากลัวกว่าไอ้โดดหออีกถ้าแม่งลื่นนี่ตกมาจบเลย
เออ ตกมานี่หัวแตกไตแห่เลยนะฮะ
มีหมวกกันน็อกไง
เออมีหมวกกันน็อกด้วยนะนี่ใส่หมวกกันน็อกใส่ที่คาดบ่าเรียบร้อย
กูเพิ่งสังเกตมันเป็นหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์
หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ด้วยไอ้เหี้ยนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเออเขาจะแต่งให้เรียบร้อยนะครับ พี่ทหารก็จะช่วยใส่ โอ้แม่งวิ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 ่งอะไรกันวะ โอเค แล้วเขาก็จะวิ่งดึงอันนี้กลับมา
คิวงาน
เอาละครับตอนนี้คือ มึงคือชิวแถนาย
รีบร้อนทำไม
เออคือตอนนี้นะครับโดดหอนะเรายังไม่ได้โดดนะครับเพราะว่ามีโรงเรียนจากสารคามนะครับโดดก่อนเรานะเป็นร้อยเลยไอ้เหี้ย เป็นร้อยเลย ไอ้เหี้ยนี่อยากมีซีนนะไอ้สัตว์
มือสวรรค์นี่อ่ะ
<laughs> นั่นแหละนะฮะคือโรงเรียนจากสารคามนะครับเข้ามาเป็นร้อยเลยนะครับเข้ามาโดดก่อนเราแล้วเรามาช้านะครับก็คือตอนนี้สารคามยังไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นร้อยนะครับเขาก็เลยปล่อยโรงเรียนนางรองของเรานะครับ
เอาเลยได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว
เออมากินดิ
ได้ ได้ นี่มึงโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
แต่มันเป็นช็อกโกแลตกูไม่เอา
เอ้า
ทำไมอ่ะ
กูไม่ชอบช็อกโกแลต
นี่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 หน้าตาหน้าตาคนเฮี้ยหน้าตาคนเฮี้ย
โคตรเหี้ยเนี่ย
เออโคตรเฮี้ย
เหี้ยกว่า เหี้ยมากเหี้ยมาก
เออเฮี้ยมากเฮี้ยจัด
นั่งชิวอยู่ริม
มามาแล้วมาแล้ว
เออนั่นแหละนะครับ
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮี้ยนี่จะลุจะเลาะ
ตกไปหัวกูจะแตกไง
นะครับ
เฮ้ยเอามากูเหี้ยลุกไปเอา
ก็มันยังโดดไม่เสร็จตอนนี้เราก็ต้องรอให้เขาโดดเสร็จแล้วเราค่อยไปต่อภาคบ่ายนะครับ
อย่า กูเพิ่งไปเอาจริงเลย
ไอ้เฮี้ยนี่อยากมีสี
รับไม่ได้มึงก็
ไอ้เฮี้ยเขาเฮี้ย
สวัสดีค่ะ อร่อยไหม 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 เพื่อนฝากพี่เหรอ หนูค่ะ
มันเล่นมุกเฮี้ยอะไรเนี่ย
เล่นมุกน้องเล่นมุก
น้อง ดูหน้าน้องไอ้เหี้ยโคตรแกล้งอะ
น้องมองแรงมาก
ไอ้
น้องบอก
Two thousand years later.
เอาละโดดเสร็จแล้วมันจะเห็นสภาพว่าผม นี่แบบว่าโดดเสร็จโคตรร้อนแต่บอกเลยว่าหนุกมากคือ
ร้อน
ให้ปอบรรยายดีกว่าไอปอนี่น่าจะอินสุดละ
สนุกมากไอ้เหี้ยมันรู้สึกเหมือนตอนกูฆ่าตัวตาย
<laughs> เออเหมือนมึง simulator การฆ่าตัวตายโดดหอประมาณสักอ่ะตึกประมาณสามชั้นอ่ะเหมือนท่านผู้ชม simulator เป็นการโดดลงมาฆ่าตัวตาย
อืม
<laughs> แต่มันจะมีเชือกดึงไว้อยู่ซึ่งเวลาเราดึงเวลาเราโดดลงไปใช่ไหมเขาจะติดอะไรให้เรียบร้อยพอติดเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามทวนคำสั่งแล้วนะอย่าลืมปิดประตูป่ะ
หน้าประต
อ๋อูหน้าประตูเออผมก็ทวนหน้าประตูเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามว่าแล้วเขาก็จะบอกว่าโดดโดดที่อะไรอย่างเออ
โอ้ พร้อมพร้อมหน้าประตูประตู
พร้อมพร้อมเออหน้าประตูหน้าประตู
พร้อมเร็วเดี๋ยวแล้วก็โดด
พร้อม โดดเสร็จปุ๊บ
จังหวะโดด
จังหวะโดด
กูโดดปั๊บไอ้เหี้ยนี่โดดตามแล้วถามชื่อแม่กูด้วย
เออ เออ <laughs> ตอนโดด
ไม่ไม่เจาะลึกเลยกันพอแล้ว
ตอนตอนโดดนะครับก็คือถ้ามึง
คนอื่นเขากรี๊ดกันกูถามชื่อแม่กันตอนโดดอะ
<laughs> คือตอนโดดอะถ้ามึงจะโดดใช่ไหมห้ามยึกยักนะเว้ยมึงต้องโดดลงไปเลยมึงยึกมึงโดนมึงโดนถีบอะบอกแค่นั้น <laughs> จริงๆเออ
ไม่แต่พวกผมไม่ยึดพวกผมอยากเล่น
คือแบบ
อยากเล่นอีก
ตอนความรู้สึกตอนโดดลงไปนะคือรู้สึกว่าแบบเหมือนกูกำลังฆ่าตัวตายนะแต่แต่กำลังคิดอยู่จะว่าถ้าเชือกไม่ดึงกูลงกูจะตายไหมเนี่ย
เอางี้นึกถึงว่าเคยเล่นไวกิ้งไหมตอนจังหวะลงไวกิ้งคล้ายๆกันแต่เนี้ยมันไม่มีอะไรนั่งมันก็วุบไปเลย
เออวุบไปเลยแบบมันจะเร็วๆแล้วมันก็แบบฟุบแล้วมันก็จะกระตุกทีเดียวเสร็จปุ๊บ ตัวมันจะหมุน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 หน่อยเพราะว่าเชือกเวลาลงมามันจะเหวี่ยงไปมาไปมาเออ ประมาณนี้
แล้วก็ไอ้เหี้ยพวกเราเป็นในตี เป็นกลุ่มที่
แหกปากที่ที่สุด
ได้ทำเวรสองรอบ
ได้ทำเวรนะครับเป็น
คือได้ได้ไปดึงเชือกช่วยเขาสองรอบ ปกติคนละรอบ แต่นี่อีกสองรอบ
สองรอบ
แล้ววิ่งหลายรอบด้วย
ใช่แล้วเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นสองคนเดียวที่กระโดดแล้วถามชื่อแม่กันไอ้เหี้ยตอนโดดลงไปปุ๊บผมเรียกชื่อมันก่อนเลยทดสอบว่ามันได้ยินหรือเปล่าไอ้ปอ
อี
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ตอบฮะกูเลยผมเลยถามเลยแม่มึงชื่ออะไร
ฮะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเจอกัน
อะไรนะ
มันเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเรา
ทำไมไม่ทำไมไม่ขึ้นรถล่ะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเราไม่ขึ้นรถเพื่อนเพื่อนโปเกมอนไม่ได้อยู่ตรงนั้น
สงสัยแม่มารับ
ประมาณนั้นนะโอ๊ยเมียมารับมาปฏิโทไปละเดี๋ยวไปเจอกันนะครับคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย